Love you down. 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 I know how to love you. I know how to love you down. I know how to love you.
สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Street Fighter Duel สำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นStreet Fighter ลิขสิทธิ์แท้จากทางค่าย Tencent นะครับที่เคยเปิดทดสอบเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับนะตอนนี้ก็เปิดให้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทั้งเวอร์ชัน iOS แล้วก็ Android นะครับแต่ว่าตัวเกมไม่มีภาษาไทยแต่อย่างใดหรือภาษาอังกฤษแต่อย่างใดเนาะเพราะว่าตัวเกมยังเป็นเกมที่เปิดให้บริการในประเทศจีนอยู่นั่นเองนะครับส่วนรูปแบบการเล่นหรือ gameplay ของตัวเกมนะจะเป็นเหมือนคล้ายๆแนว RPG นะครับตัวเกมจะเป็น Auto Battle ก็คือตัวละครพวกเนี้ยมันจะต่อสู้เองนะครับเรามีหน้าที่กด skill อย่างเดียว <laughs> แล้วมันจะสนุกไหมจริงๆStreet Fighter ปกติจะเป็นเกมแนวต่อสู้ใช่ไหมครับนั่นแหละ อาจจะแบบโอเคตอนที่กดท่าไม้ตายต่างๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีแบบเวลาเรากดท่าไม้ตายเราจะมีหน้าที่กด combo skill ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับนะหน้าที่การต่อสู้อะไรแบบนี้จะเป็นของตัวละคร AI ทำเองนะครับเนี่ยเวลาต่อสู้อะไรแบบนี้แต่ก็มี skill สวยๆอะไรแบบนี้ให้ดูนะ แต่ถ้าใครที่แบบเล่นแนวต่อสู้มาครับมาเจอแนวนี้อาจจะค่อนข้างผิดหวังนะ <laughs> เนี่ย เห็นไหม อันนี้ช่วงแรกนะครับช่วง prologue ของตัวเกมเนาะสามารถกด skip ด้านขวาบนได้นะครับจริงๆภาพสวยนะครับภาพสวย นี่ โอ้มา ภาพสวยอะแต่ว่าทำไมเขาไม่ทำเป็นแบบ ต่อสู้เนาะ เสียดายครับ ตัวเกมก็เล่นตามเนื้อเรื่องนั่นแหละนะครับคือมีกด skill นะครับมีกด combo ต่างๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวเวลาปล่อยพลังอ่ะมันจะมีแบบคล้ายๆการต้านพลังกันด้วยครับ การต้านพลังก็ประมาณเรากดย้ำๆใครกดได้เร็วกว่าก็ชนะไปอะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะก็ระบบตรงนี้ก็น่าสนใจดีนะ เรียบร้อยครับ โกรธครับโกรธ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  แปลงร่างครับซุปเปอร์ไซย่า นี่ครับ ตามพลังกันที่ผมบอกนี่ครับมาแล้ว double tap double tap รัวๆครับ double tap รัวๆชนะเฉย <laughs> เฮ้ยอยู่ๆเราก็ชนะเฉยเลยเหรอ เป็นไม่ได้ไงเนี่ย ว่าไงพ่อหนุ่ม นี่ คือ cut เอาจผมจะบอกอย่างนี้นะคือ cutscene ตัวเกมดูดีมากนี่ครับฉากการต่อสู้อลังการนะครับแต่ตัวเกมไม่ได้เป็นแบบรูปแบบการต่อสู้เนาะเป็นเกม RPG ระบบอื่นๆก็จะเป็นเหมือน RPG ทั่วไปนะครับมีการลงภารกิจที่เป็นดงเป็นดันหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับนะแล้วก็ คอยอัปเกรดตัวละครนะครับ แล้วกด skill ครับจิ้มครับนี่นี่นี่ คือภาพสวยอะเสียดายอะไม่ยอมเป็นแนวต่อสู้นะผู้ชมอันนี้ผมเสียดายนะเพราะว่าผมเล่น Street Fighter ที่เป็นตัวเกมต่อสู้เนาะ แล้วก็บังคับเองส่วนใหญ่นะครับ โอ้โอ้โดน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  โจมตีครับ นี่ ไงแล้วพ่อหนุ่มเรียบร้อยนะครับ คือมันจะเล่นกี่ wave ในแต่ละด่านดูกลางจอด้านบนนะครับอย่างเช่นอันเนี้ย2 wave นะครับแล้วก็เจอบอสละ บอสก็นี่ครับนี่ นี่ ชกเหรอสลับกันอะ เหมือน turn-based เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็น turn แบบ auto อะแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ชอบตรงกด combo ได้เนี่ยนี่ อีกชุดหนึ่งครับ สนุกตอนกด combo อย่างเดียวเนาะแล้วก็ถ้าไม่ตาย นี่ จะมีการต้านกันอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> เค skip แล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบ gameplay ช่วงต้นเกมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวเกมให้เราทำอะไรอีกนะครับ โอเคครับผมทีนี้เราดูระบบตัวละครไปแล้วใช่ไหมครับในส่วนของ gameplay นะครับทีนี้เราเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามีระบบอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับผมสามารถให้เพื่อนๆได้ชมกันแค่ระบบที่ปลดล็อกแล้วนะมี3อันที่ยังไม่ปลดล็อกนะครับมีเลเวล10 14แล้วก็18นะครับเนาะตรงนี้นะครับมี fight มีbattle มั้งตรงนี้ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ โอเค ระบบแรกนะครับที่น่าสนใจก็คือระบบกาชาปอง <laughs> คือเกมนี้จุดเด่นจริงๆก็คือระบบ combo ของตัวเกมที่ผมเล่นให้ดูใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับการจัดตัวละครแล้วก็ set combo เวลากดตัวละครนี้กด1 2อะไรแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นกาชาเนาะ ตัวละครก็จะมีอยู่3ระดับด้วยกัน S A แล้วก็ B นะครับระดับ A ก็จะมีตัวประมาณนี้นะเป็นตัวหลักๆเนาะ ส่วน Story Mode จะอยู่ตรงนี้นะครับปุ่มสีแดงนี่เลยนะชัดเจนแบบชัดเจนมากนะ แล้วตอนที่เราเข้ามาใน story ตรงนี้แล้วนะครับเราสามารถเซตตัวละครตำแหน่งย้ายไปย้ายมาได้นะตอนนี้ตัวละครเรามีแค่4ตัวนะครับ แล้วเราสามารถจัดในส่วนของ leader ได้นะครับด้านซ้ายมือตรงนี้ว่าให้ใครเป็น leader นะครับแล้วก็จะมี skill ของคนคนนั้นนะครับเห็นปะ เนี่ยนะ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะว่าจะเอาแบบไหนนะครับ สามารถเซตได้เวลาที่เราลงไปเล่นนะครับ มันก็จะมี skill ขึ้นให้กดเนาะกดเอานี่1แล้วนี่2หรืออะไรแบบนี้นะครับ เป็น combo ที่ได้เล่นนะครับ ส่วนการโจมตีปกติจะเป็นการโจมตีอัตโนมัตินั่นเองนะครับ ก็คือ auto battle เนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับด้านขวาล่างนะครับ จะเป็นระบบการจัดการเกี่ยวกับตัวละครนะครับ ที่เราสามารถกดอัปเกรดตัวละครพวก skill ต่างๆ ได้นั่นเองนะครับเนี่ย กดอัปเกรดไปนะครับ พวก skill เนาะแล้วก็จะมีระบบจิ๊กซอว์ด้วยนะครับจิ๊กซอว์ตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่จิ๊กซอว์ไปแล้วนะครับ เขาเรียกอะไรล่ะ ตัวละครนะครับ CP จะขึ้นอย่างเช่นตัวละครผู้หญิงตัวนี้นะครับ ใส่ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ มันจะมีจิ๊กซอว์อยู่นะครับเนี่ยใส่ไปแล้วนะครับมันจะได้พลัง CP เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับไอ้ตรงพลัง CP ตรงนี้ เราจะได้เพิ่มจากการใส่จิ๊กซอว์แบบนี้นะครับ ใส่ลงไปเนี่ยครับเห็นปะทีนี้พลังมันก็จะบวกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 3,000 กว่า เห็นไหมเดี๋ยวเราไปดู status เริ่มต้นกันนะครับเนี่ย3,200 เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบจิ๊กซอว์นะครับ นอกจากนี้นะครับ ระบบจิ๊กซอว์นะครับ บางแผ่นมันเหมือนคล้ายๆเราสามารถใส่แบบ เหมือนเป็น rune หรือเป็นอะไรแบบนี้ได้อีกนะครับ ฝังเพชรลงไปอีกเนาะ ชิ้นส่วนไหนมีตัวไหนมีที่สามารถใส่ได้เรากดใส่ได้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหม status มันจะขึ้นเป็นตัวตัวนะครับ ตัวไหนใส่ก็ขึ้นตัวไหนไม่ใส่ก็ไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นระบบการอัปเกรดแบบคร่าวๆนะ โดยรวมนะครับ ใครที่เป็นแฟนๆ Street Fighter อาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าด้วยตัวเกมนะครับไม่ได้พัฒนาให้บังคับแบบ auto นะครับ เน้น combo แล้วก็เปิดกระชับปองหาตัวละครเทพๆมาเล่นกันนั่นเองนะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการขายตัวละครนะครับ จริงๆ ถ้าเราเปิดมาครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นแบบค่อนข้างอลังการหน่อยนะ ไม่ได้เปิดมาแบบนี้นะ ฉากที่ขายของอ่ะเขาจะเปิดมาโคตรอลังการเลย อันนี้รับของรายวันอะไรแบบนี้นะครับ อย่าลืมมารับกันด้วยเนาะ ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ บางทีก็จะเป็นพวกเซตโปรโมชั่นอะไรแบบนี้ลองดูนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาจีนผมมันจะลงลึกอะไรมากไม่ได้นะครับ อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยมีทำนายพงทำนายไพ่ด้วยเหรอ แล้วผมจะได้อะไร นี่ ได้การ์ดใช่ไหม โอเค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  ไม่กดไม่แชร์พี่ไม่แชร์ไม่แชร์ อ่ะออกครับ มันจะมีระบบการ์ดอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดที่เราได้มานะก็จะมี status บวกเพิ่มเติมเนาะ การ์ดมีค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็จะบอกว่าบวกอะไรบ้างนั่นเองนะครับ เหมือนเป็นการ์ดเสริมพลังอะไรประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ